กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผมแอดโฟนะครับ จากรายการ แอดโฟ Channel นะครับ วันนี้ตัวผมเองนะครับจะมา เล่นเกมที่มีชื่อว่าหัวเซียนกู่นะครับ
就从哪里结束。
我白头发此生只收一个徒弟。
师傅，从今往后，小狗会一直陪着你。只要能助师傅，让我做什么都可以。妖神之位即将成事，那时只怕是无人可挡了。师傅，少来我的命！
余下的64间教徒由为师带你完成。
你不是最爱这个天下吗？想要救众派生灵，唯一的办法，杀了我。
ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ดู teaser ของมันไปนะครับ คือ ยังไงไอ้ ความจริงแล้วไอ้เกมเนี่ย <coughs> มันมาจากซีรีส์ ของหนังจีนที่มีชื่อว่าตำนานรักข้ามภพนั่นเองนะครับ คือแอดก็เมื่อก่อนแอดก็ติดนะครับ แต่นี้ไม่ติดแล้วนะครับ
ข้าไม่เชื่อ
ตัวละครที่แอดเล่นก็คือหัวเซียนกู่นั่นแหละครับ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อในความสุข ข้าเชื่อท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น
มันจะมี3 character ครับ
กำเนิดของข้านับประสาอะไรกับสถานที่เล็กๆนี้
ข้าไม่เชื่อในธรรมะ ไม่เชื่อในอธรรม ไม่เชื่อในความสุข ข้าเชื่อท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น หนึ่งก้าวหนึ่งความเจ็บปวดหนึ่งก้าวหนึ่งความสูญเสีย ข้าจะจดจำความทรมานนี้ไว้ด้วย ไม่ลืมเด็ดขาด ข้าไม่เชื่อในธรรมะ ไม่เชื่อใน
โอเคนะครับ จะมีตัวละคร character อยู่3ตัวนะครับ แต่ละคนจะมี skill แตกต่างกันไปนะครับ นะไม่เล่นนานเลยนะครับ มา อันนี้คือกระชับปองนะครับ ก็คือคุณเนี่ยจะสามารถยังไง จะสามารถจับมาแล้วจะได้อะไรนะครับ อย่างเช่น สมมติคุณอาจจะได้เงิน อาจจะได้ ยก <coughs> อาจจะได้ไอพวกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ มาวันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ มีให้เปิดฟรี1ครั้ง หรือไม่ก็เปิด แบบเสียตังค์ประมาณ10ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ได้อุปกรณ์นะครับ ก็เอาอีกรอบนึง ครั้งนี้เป็นสีทองนะครับ มา เรามาสุ่มดูว่าจะได้อะไรครับ โอ้โห ของดีทั้งนั้นครับ ไปที่ร้านค้าดูก่อนมีอะไร นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเก็บของพวกนี้ก่อนนะครับ มาเดี๋ยว นะเรามาเล่นในเรื่องเลยนะครับ คือเกมนี้ก็มีอะไรมากครับแค่ลงดันตีมอนแค่นี้ครับ ผม AI เลยครับเกลียด มันจะมีเวลา <coughs> มันจะมีเวลาบอกด้วยนะครับแป๊บนึงครับ มันจะมีเวลาบอกด้วยนะครับว่าคุณจะได้3ดาว คุณได้3ดาวเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคุณ เหลือเวลาแค่ไหนครับที่ดาวมันจะลดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราต้อง รักษาเวลาให้ได้นะครับ ซึ่งตัวละครแอนนี่เลเวล16แล้วนะครับถ้าทุกคนดูกันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเกมนี้ก็ทำเนื้อเรื่องออกมาดีนะครับ แตกต่างแล้วก็เสริมอะไรลงไปนิดนึงนะครับ ถ้าจะบอกเหมือนที่ดูซีรีส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับมอนมาแล้วครับ เอาละครับ ไป ขออนุญาตสู้นะครับ เดี๋ยวแล้วจะหมดแล้วเอ้ย เรียบร้อย โอเคนะครับ นะครับ เมื่อกี้ก็จะมีเรื่องมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะพาตะลุยด้วยนะครับ แล้วก็ แป๊บนะครับ พอนะครับ โอเคนะครับ แล้วอีพวกสัตว์พิเศษนี่จะเป็นแนว คือเลือก monster มาครับ ไม่ใช่ monster เป็น NPC นะครับ ให้มาช่วย buff อะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วย buff ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเกมนี้ก็อยู่นานพอสมควรนะครับ ก็ประมาณ น่าได้สักปีหนึ่งแล้วมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ขอดูแป๊บนึง ว่ามีอะไรให้เราทำมั่ง กิจกรรมไม่ทำ นี่นะครับ โอเคนะครับ เราขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ